สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoeRico กันนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Just Cause สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวเราวันนี้ก็จะลุยกันต่อเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กด sub ให้ผม แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเราก็จะ continue กันต่อเลยนะครับ มา
Rico, read me on break.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
I got a bit of a
ยิงเดือดอะไรกันอะ
situation here.
โอ้โห
Stuff.
เดือดจะจัด เลย
You, uh, you mind dropping by? I'll send over my coordinates.
โอเคสงสัยคงหยุดยิงแล้วมั้ง
Come as pronto as you can, buddy.
โอ้ยยิงยิงอีก โอ้โห เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอ้ย โอ้โห โอ้ย ไม่ดูรถเลย มา เดี๋ยวเราก็จะมาทำ mission กันเลยนะครับ มา อยู่ไหนนะ อืม อ๋อ นี่ไงเจอละ โอเค ไกลมากเลยอะเฮ้ย นี่ไง warp ได้ด้วย โอเค fast travel จัดไป ง่ายมากเลยพอเรามี fast travel เนี่ย โอเค กระโดดเลย โอเค โอ้โห หินใกล้เลยอะ ไหนนะ ตรงไหนนะ อ๋อ อยู่นี่เอง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ดีนะผมยึดฐานไว้ไว้อะนี่ไง เจอละ โอ้อยู่ตรงกำแพงเลยเหรอเนี่ย มา ดูซิว่าไอ้ mission นี้ก็จะมันจะเป็นยังไง เริ่มกันเลย เฮ้ย
Ah,
<laughs> มาริโอทำอะไรมาริโอ
Rico!
ริ โก้
Ever since they built this thing, I say someday Mario Frigo is going to stand on top of this wall and urinate off the edge of the world.
มาริโอ มาริโอ ฉี่เหรอ มาริโอ ฉี่
You always dream big, Mario.
กลางกลางหน้าผาเนี่ย นะ
I've done it three times since I've been here. You should try it.
ฉี่ลงเหว
Di Ravello is onto us.
เลย
His forces won't be long in coming.
โอ้โห
What's she doing here?
อ้าวประธานาธิบดี
Rico, you try telling Rosa Manuela where not to go.
โรซ่ามา มาละ
Rico.
ริโก้
It's too dangerous for you to be here.
วันนี้มีอะไรเหรอครับ
I am a symbol as well as a leader. You understand that? It's why you tear down statues and rid our nation of poisonous propaganda.
And what if Di Ravello tears you down? We don't have statues of you.
Well, actually, if, excuse me, I, I have a sculptor friend
Mario,
who...
มาริโอ
take her back.
กลับไปเดี๋ยวนี้
I'll hold the wall.
Okay, so he's not my friend friend, but he's a social media friend.
โอเค มา มันจะเป็นยังไง เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องคุ้มกันเหรอเนี่ย เฮ้ย
No time to talk.
นี่ไง เจอฮอพอดีเลย
Hey, make sure you keep those supplies intact, Rico.
มา เราต้องคุ้มกันสินะ
The rebels need that equipment.
ดีนะมีฮออยู่ตรงเนี้ย มา ไหนนี่ไงข้าศึกอยู่นี่ ยิงให้หมดอย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ โอเคได้อยู่ได้อยู่ นู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอเคเกือบพังแล้ว โอเคได้อยู่ได้อยู่ยังได้ยังได้อยู่ ยังไม่ตึงมากเฮ้ย มีตรงนี้ด้วย โอ้ ไหนมีไหนอีกไหมโอเคนั่นไง มันกำลังจะมาแต่ว่ามันยังยังไม่ได้ยิงเลย เอาไป เอาไปกิน
Yes!
เรียบร้อยใช่โอเค
Okay, reload, everyone. We'll be back soon. Brace yourselves, they're coming again.
พวกมันมาแล้ว ยิงชิวๆเลย
Hostile choppers inbound.
มีเฮลิเฮลิคอปเตอร์มา ด้วย
Rico, use the A A guns.
ใช้ปืนต่อต้านอากาศยานสิ ไม่ต้องใช้แล้ว ใช้ missile เนี่ยแหละ ใช้ missile เนี่ยแหละ ยิงโคตรยิงอย่างเร็วมาก เรียบร้อยเฮ้ยพังวะน่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ต้องไปใกล้กว่านี้ละ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ตึงมากยังไม่ตึงมาก ยังเอาชีวิตรอดได้อยู่ มาแล้วฮอเบิกเบิกขนาดนั้น แปลว่าฮอลำใหญ่นะครับ อันนั้นคือฮอแบบที่โหดที่สุดเป้านะฮอใหญ่ขนาดนั้นน่ะมันต้องติดอาวุธหนักแน่เลยอะ ดูท่าทางแล้วอะ โห ยิงชิวๆเลย
But they'll be back.
มันมาแล้วแต่ยังยังยังไม่ทันยิงเลยฝ่ายตรงข้ามอ่ะเฮ้ย มีเครื่องบินเจ็ต
Enemy jet approaching your location.
ว่าแล้วมันต้องมาแน่ เฮ้ยเฮ้ยลงจอดก่อนเครื่องบินเจ็ตมา เฮ้ยมันยิงเครื่องบินมันยิงมันยิงไอ้นั่น ไปกินก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูอยู่ไหน อยู่นี่เหรอ เฮ้ยมันมากันแล้ว ไปกิน โอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมาแล้ว เอาไปกิน
Here they come again.
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่จะยิง ว่าแล้วแอบเนียนเหลือเกินนะ มาแล้วเครื่องบินเจ็ต เรียบร้อยยิงเครื่องบินเจ็ตก่อน เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ มาแล้วใช่ไหม เอานี่ไปกิน เอาไปกิน
Rico, they took Zeno!
โอเค
Blew his cell and dragged him out! They're headed your way in a chopper, Rico.
มี เฮลิคอปเตอร์มา
Damn it. This was a diversion.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Rico, go to top of wall.
อะไรเฮลิคอปเตอร์อะไรอะ
Get to the top of the...
อะไรอะอ๋อเนี่ยเหรอ
All right, Rico. It's just
อ้าว Zeno
you and me now.
ที่แบบที่สายเป็นที่มันเป็นสายลับแอบแฝงนี่นะ เฮ้ยมันจะหนี แสดงว่ามันจะต้องเอาไปเอาไปเอาข้อความนี้เอาไปให้ดีดาวโลแน่เลยอะ เฮ้ย โอ้ยอย่างเท่ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเท่เลย โอ้ยริโก้ขับเลย ว่าแล้ว Zeno มันต้อง ไปบอกดีดาวโลแน่เออท่านผู้นำอะนะ มันเป็นสายลับที่แอบแฝงไปอยู่กับฝ่ายริโก้ไง แอบแฝงมาทุกครั้งเลย
Get the trader, Rico.
โอเค
The rebels will hold the wall.
ขับมอเตอร์ไซค์ สินะ
I'm sorry, Rico, for letting Zeno escape.
นี่ไงเซ โน่
Spilt milk, Dima.
destroy the the
I'll take care of Zeno.
helicopter ลายเฮลิคอปเตอร์เลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว
Please, let me go! I never wanted this to happen.
โอเค
Bavarium had great potential for novel new uses in chemistry.
คิดว่าจะรอดเหรอเซโน่
Nightlights and magnetic bracelets.
ไม่มีวันรอด หรอก
Bavarian geodes were sure to sell to tourists.
ดูแบบแบบดูท่าทางแบบเนี้ย
What would happen if you dropped salted licorice in liquefied Bavarium?
เพราะว่าเรามี อาร์ พี จีอยู่แล้ว มา
You had your chance, old man.
ได้เวลาเก็บสักทีแล้ว
You blew it.
แอบแฝงเหลือเกินนะ เอาไปกิน เอาไปกิน
Please let me go.
ไปสักทีได้โปรด เรียบร้อย
Zeno's been taken care of.
A lot of people here at the Cove didn't make it. We have to end this war, Rico.
เราจะ
Yes, it's about that time, old friend.
เราจะจบสงครามแล้วริโก้ เรียบร้อยแล้วนะครับ Mission Complete มา ต่อไปไหนดีนะ มาดูก่อน อ๋อ นี่ไง เจอละ โอ้ไกลมากเลยนะเนี่ย ตรงไหนใกล้ที่สุดอะ เออเอา ตรงไหนดี โอเค อย่างนี้แล้วกัน มีฐานฐานทัพเครื่องบินอยู่ ที่เรายึดเอาไว้ โอ้โหแปดกิโลเมตรกว่าๆเลยเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยว ไม่ต้องวาร์ปก็ได้ ไปเครื่องบินเลยแล้วกัน ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า โอเค มี มีอยู่ มีอยู่ โอ้ตรงนี้ไม่มีเครื่องบินเลยอะ แทบจะไม่เหลือเลยอะ เอานี่ไปแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอาวุธก่อน เอเก็บกระสุนก่อน โอเค เตรียมพร้อม เอาฮอ เอาฮอไปแล้วกัน โอเค เท่าไหร่นะ เก้ากิโลเมตรกว่าๆเลย โอ้ยอย่างไกล เฮ้ย มีเครื่องบินเจ็ตด้วย ขอขึ้นหน่อยได้ไหม ลืมไปว่ามันไกลไป โอ้เครื่องบินนี่ไปเร็วมากเลยนะ เครื่องบินเจ็ตอะ โอเค อีกห้ากิโลเมตรกว่าๆ เฮ้ย เดี๋ยวนั้นฐานอะไรนั่นน่ะ โอ้ฐานยังใหญ่มากอะข้างบนนู่นข้างบนนู่นน่ะยอดเขาเลยอะอย่าบอกนะเป็นฐานโหดที่สามอะเมื่อกี้ตอนตั้งแต่ part ที่แล้วอะเราก็ทำลายฐานโหดที่สองไปแล้วนะครับอ๋อแสดงว่าเหลือฐานโหดสุดท้ายสินะถ้าที่ผมเห็นสัญลักษณ์เมื่อกี้นะโอเคอีกสองกิโลเมตรกว่าๆแสดงว่า mission ที่เราจะไปทำตอนเนี้ยเนี่ยข้างหน้าเนี้ยมันต้องเกี่ยวกับไอ้ฐานฐานโหดที่สามแน่เลยผมเรียกฐานโหดฐานโหดที่สามแล้วกันนะครับโอเคใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเคแปดร้อยเมตรโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองโอเคลงจอดดีๆแล้วกันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าลงไปก็ระเบิดเลยนะเฮ้ยมีรถไฟด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดีนะไม่ยิงอ่ะเป็นจรวดต่อต้านอากาศยานนะรถรถไฟที่ผมเคยนั่งที่แล้วอ่ะโอเคโอเคโอเคลงจอดได้สวยงามเลยมาโอเคภารกิจทำลายฐานทัพฐานโหดที่สามเริ่มแล้วกันโอเค
Ah,
ทหา <laughs> รเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาละ
there you are. Come, come see. Di Ravello's primary command and control base is protected by small, high-yield Bavarium warheads.
ริโก้มาดู เขาใช้พลังงานที่
Devastating use of refined Bavarium.
สูงกว่าที่เราจะคาดคิด
Let me guess.
Exactly like before.
มันเป็นอานุภาพร้าย
Those pipes contain a bundle of power and fiber optic.
แรงมาก เป็น power เป็นพลังงานที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
You would have learned after the last two times. This is going to be like taking candy from a baby.
เรา ระดับแค่นี้มันระดับเด็กๆแล้วล่ะโอเคภารกิจของเราตอนนี้ mission ตอนนี้ก็คือให้เราไปเอทำลายพลังงานตรงฐานฐานโหดที่สามนะครับมาโอเคตามท่อเหมือนเดิมนะก็เหมือนฐานโหดที่แล้ว
All right, here's some pipe.
เนี่ยตามท่อไป
You know the drill. Follow pipes.
อ๋อ คุณรู้แล้วสินะก็ตามท่อไปนั่นไงฐานโหดที่สามอยู่นู่น โหสูงมากเลยเนี่ย
I think this is the last F O W, Diva.
ฐานโหดอยู่สูงที่หาฐานโหดที่สามสูงมาก ที่สุด เลยอะ
No more super weapons. Refreshing thought. But fight against Di Ravello and against Bavarium will continue.
I'm ready for that.
โอ้
Good.
ดีเลย โอเคโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยอะนี่สินะมา
I'm on it. Hacking gate.
อ๋อเดี๋ยวผมจะแฮกประตูให้
Guess I knew that would be locked.
ประตูนี่ล็อกแน่นหนามาก
Gate hacked.
โอเคเข้าไปได้เลย มาโอ้โหยังลึกเลยอะโอเคดีมีดีนะลิโก้มีร่มไว้อะเฮ้ยยิงสิครับรออะไรครับอ่าเรียบร้อยไหนไปไหนต่อเก็บกระสุนก่อนมาละเขากำลังทหารมาละโอเคยิงให้หมดอย่าให้เหลือโอเคได้อยู่ได้อยู่
A room full of white jackets.
เฮ้ยโอ้ยขอโทษทีพวก
Yes. Bavarium researchers, abusing knowledge for Di Ravello's weapons. I cannot be angry.
โอเค
Was once one of them.
มีปุ่มเปิดประตูไว้มาโอเค
Time to get down to business.
เฮ้ยโอ้ยมินิกันตัว อึดอันนี้แหละ
We'll be one step closer to eradicating all knowledge of Bavarium.
ตัวอึด เอานี่เลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Yes.
เอานี่ไปอืมยิง
This is going to hurt.
ยิงหลายนัดนะกว่าจะตายอ่ะไอตัวเนี้ยนี่ไงแบ็คแฮนด์มาละเอาไปกินระวังพวกโอเคได้อยู่ได้อยู่มาเราทำลายเลยแล้วกันเอาไปอีกอันหนึ่งโอเค
Never get old.
ระเบิดแล้ว
F O W has been Able. We are now free to approach Falco Maximo and destroy knowledge of Bavarium.
You're almost there, Dima.
งานนี้มันเจ๋งมากเลยดีมาก
I am.
ใช่ ใช่ก็เหมือนกันด้วย
Ah,
อ้อ
as predicted. A quicker way out.
ทางออกตรง นั้นนะริโก้ โอเค ทำลายพลังงานเสร็จแล้วก็ต้องออกสินะ ออกเหมือนเดิมเลย เหมือนฐานโหดที่แล้ว โอเค ให้เราดำน้ำสินะ มา ดำเลย โอ้โห อย่างลึกเลยนะเนี่ย โอเค ตรงนี้ โห ออกง่ายด้วยนะ มา เอาแล้ว mission complete แล้วนะครับทุกคน โอเค เขาบอกว่าสามารถทำลายฐานโหดที่สามได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราทำลายพลังงานไอ้นี่เซนเซอร์ระบบอาวุธ จากภัยคุกคามนะครับ โอเค ถึงเวลาแล้วฐานโหดที่สาม มา ดูซิมันจะเป็นไง ไปที่ฐานโหดเลย อืม อย่างเยอะ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน โอ้โห ฐานโหดมากจริง อันนี้น่าจะเป็นโหดที่สุดใน ใน ในฐานโหดแล้วนะ ประเภทฐานโหด อุ้ย เดี๋ยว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 ตั้งหลักไม่ทันเลย อาร์ พี จี ก่อนแล้วกัน เฮ้ย พออะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ กด X เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็เจ๋ง ติดเกาะบาเลียได้ด้วย พอติดเกาะบาเลีย เอาเลย ทำลายให้สิ้นสุดเลย อย่าให้เหลือ
Always a pleasure.
โอเค ได้เวลาแล้ว ถ้าที่จำได้นะ เหมือน เหมือนที่ผมเคยเจอก็คือรถถังนะ รถถังที่แบบว่าติดเกาะบาเลียด้วยอ่ะ เฮ้ย นั่นหรือเปล่าอ่ะ นั่นไงว่า นั่น นั่นไงจริงด้วย เราเคยเจอรถถังแล้วที่เป็นแบบมีเกาะบาเลียด้วยแต่นี่เจอเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ
Here comes the cavalry. <sighs> These guys never learn.
โอเค มันยิงไม่เข้าหรอก นี่ไงยิงไม่เข้า โอ้ยยิงเจ๋งสุด พอสุดล้ำมาก
Communication breakdown.
ไปให้หมดอย่าให้เหลือ โอเค ทำลายให้หมด ทำลายให้หมดอย่าให้เหลือ
Like a human E M P.
โอเคถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อน จริงๆเราไม่ไม่เป็นไรหรอก เพราะเราใส่เกราะเอาไว้ โอเคยิงให้หมด โอเคเรียบร้อยแล้ว เหลืออันไหน เหลือเอ เหลือวัตถุอันเดียวแล้ว ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ อืมอยู่ไหนนะ ไม่เห็นเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอละ โอเคเรียบร้อยแล้ว
Leave immediately.
เรียบร้อยปลดล็อกยานพาหนะเรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อย กลายเป็นฐานของเราแล้ว
Sweet, sweet destruction.
ยังเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคทำลาย ทำลายเฮลิคอปเตอร์
Choppers are inbound. Repeat, choppers are inbound.
มีฮอมา ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เพราะเราเปิดเกาะไว้อยู่
Deployment authorized. Squad inbound.
โอเค เฮ้ยมาเลยเหรอ
Dispatching chopper support to contact.
Stay down.
โอ้ฐานโหดที่โหดที่สุดเลยนะเนี่ยเท่าที่เจอมา
This is H Q.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
All hands on deck. Get down there and end this.
โอ้ยยัง มาอีกแล้วเห รอ
Copy that.
ไป
Reinforcements inbound.
เดี๋ยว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 เฮ้ยเป้าเป้ามา โอ้โหเดือดจะจัดเลย
This is dispatch, sending ground reinforcements.
โอ้ย กว่าจะกว่าดาวจะจะหายไปนะ โอ้โห นานมากเลยอะทุกคนรู้ไหมว่ามันอยู่ได้ไง เมื่อกี้ผมฆ่าตัวตายเอง <laughs> ฆ่าตัวตาย แล้วก็มาเกิดตรงนี้ เลยมันแล้วก็สงบสักที โอ้โห นานจริงนะ โอ้ผมได้หาหาวิธีก็คือฆ่าตัวตายเนี่ยแหละคุณผู้ชม โอ้นี่คือยอดหอคอยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ยังกับชมวิวเหมือนเหมือนเราอยู่บนยอดภูเขาเลย เหมือนภาคเหนือเลยอะ ยังก็เหมือนดอยอินทนนท์เลยอะ เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนเหมือนเดิมเลยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กดซับให้ผม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้JoeRicoต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ